ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการแข่งขัน ในรอบคัดเลือกวันที่2นะครับ ซึ่งเมื่อวานเราได้ทำการแข่งขันไปแล้ว 55 คู่นะครับ วันนี้คู่แรกก็จะเป็นคู่ ลำดับที่ 56 นะครับ
ครับทีนี้แจ้งทีมเนาะ ในกรณีที่เปลี่ยนฝั่งนะครับ กติกาบอกว่าภายใน10วินาทีถ้าภายใน10วินาทีท่าน ไปชิดฝั่งและท่านพร้อมท่านออกได้เลยนะครับไม่ต้องรอ นะครับ ไม่ต้องรอ เพราะบางทีมยังไปรอเขานะครับบางทีเป็นฝั่งรับอยู่เนี่ยนะครับถอยลงไปเนี่ยฝั่งลุกเขาไอ้ฝั่งลุกเดิมเนี่ยกลายเป็นฝั่งรับเนี่ยไอ้ฝั่งรับเดิมกลายเป็นฝั่งลุกเนี่ยเขาพร้อมแล้วเขาออกมาเฉยเลยเราเสียเปรียบเพราะนั้นถ้าพร้อม ชิดปุ๊บออกเลยครับกรรมการให้สัญญาณท่านออกได้เลย นะครับ จริงๆแล้วเรื่องของการเติมลมเนาะต้องยกมาเติมข้างนอกนะครับแต่ตอนนี้เราก็อนุโลมให้เนาะ ในระหว่างที่จะเปลี่ยนฝั่ง นะเพราะว่าเขามีพิททูให้นะครับด้านหลัง
ครับ คู่แรกในวันนี้ครับ
Setup.
เป็นการพบกันระหว่างสีแดงครับ ทีมลูกพระอมรดลใจนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคตราการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพบกับน้ำเงิน ทีมหลานย่าโม ABU 2025 วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับ ช่วงนี้อยู่ใน ช่วงของ set up 1 นาที เสียงไทยยังครับ แดงได้เล่นก่อนนะครับลูกพระอมรดลใจ
ครับ มีบางทีมถามมาทำไมทีมนี้ได้เล่น3ทีมนี้ได้เล่น4มันขึ้นอยู่กับเวลาครับ นะครับ เพราะว่าเรารันตามเวลานะครับบางทีมนี้ได้เล่น6-7 ครั้งอ่ะอีกทีมนึงไม่ได้เล่นเลยก็มี
ครับ
นะครับ
ขึ้นอยู่กับความพร้อมของทีมนะครับ
ก็ ใช่ และอีกประการหนึ่งคือการเสี่ยงทาย
ครับ
ประการเสี่ยงทายนี่แหละสำคัญนะครับ
Stand by. 5, 4, 3, 2, 1, go.
เกมเริ่มขึ้นครับ
เริ่มนะครับ ครับ เข้าไป 100% นะครับต้องเข้า 100% นะครับถึงจะให้คะแนนนะครับ
ต้อง 100% ครับ ต้องข้ามเส้น 100% นะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งสัมผัสเส้นก็ไม่ได้นะครับ
ใครพร้อมออกเลยนะครับภายใน10วิเนี่ยนะครับ
เมื่อถอยถึงเส้นหลังแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเล่นเลยนะครับ
Go.
ทีมไหนที่ถอยภายใน10วิ
เกิดมาช้าเนี่ยก็เสร็จเขาแล้วครับเขาก็มารับบล็อกรอแล้ว
ครับ
อ้าวเปลี่ยนฝั่งครับ
ครับ
เปลี่ยนฝั่งครับ
ใน 8วิไม่ได้ก็ต้องถอยกลับไปครับ แล้วก็
Go.
มาใหม่ครับลูกพระอมรดลใจ ไม่ทันครับถอยครับ
ไม่ทันนะครับ ถอยน้ำเงินพร้อมเล่นครับ
ถ้าน้ำเงินพร้อมก็ออกมาเลยครับ ไอ้พร้อม
Go.
ทำไมแดงก็พร้อมแล้ว ถ้าแดงพร้อมแดงก็ออกได้ครับ เป็นฝั่งครับ
อ้าว ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นแดงครับเล่นลูกพระมรดลใจ
Go.
จากการพืชผล
เนี่ยไหมครับ เกมมันจะลื่นไปแบบนี้ครับตอนนี้มันจะไปเท่ากันก็ลำบากครับ
ครับ
ไปอีกครับ
เอาแล้วครับ ลูกพระมรดลใจได้เล็งแล้ว
โอ้โห
3คะแนนอ๋อไม่ลงครับ
ยังไม่ลงครับยังไม่ลงเป็นโอกาสของสีน้ำเงินครับ
เปลี่ยนฝั่งมาที่หลานย่าโม
ใส่หมวกด้วยลูกใส่หมวกด้วย
Go.
หมวกคนบังคับหมวก
อ้าว
อ่ะ
8วิ
Go.
Rebound ผ่านครับ
ผ่านครับ ลงไหมลงมาโอ้ยไม่ลงเอากลับมากลับมากลับมาเร็วกลับมาเร็ว
เอา ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
น้ำเงินพร้อมไหมน้ำเงินพร้อมก็ออกมาถ้าแดงก็พร้อมก็ออกเหมือนกัน
ถ้าชิดเส้นหลังแล้ว
แดงพร้อมออกเลยครับ
พร้อมออกเลยนะครับ
Go.
แดงไม่ออกแดงบอกไม่ออกน้ำเงินไม่ออกก็ไม่ออกเหมือนกัน ไม่ยอมออกเอ้าไม่ออกทั้งคู่แล้วเอ้า
อ้าว 8วิ
พร้อมไปครับ
Go.
อ้าว rebound ผ่านครับ ยังไงเอ่ย3แต้มลูกนี้
ลงไหมลง
อ้าว เรียบร้อยครับอ้าว
แบบนี้เนี่ยถือว่าชนะขาด
เอาแล้วครับ เนี่ย
และคะแนน3แต้มนี้จะเป็นคะแนนสะสมนะครับ
สะสมนะครับ
เป็นคะแนนนับลูกได้เสียเนี่ยแหละครับนี่คือคะแนนแบบนี้นะครับ
ครับ ถ้าเป็นคะแนนได้จาก การชุดแล้วลงห่วงนะครับจะเป็นคะแนนสะสม
Go.
พร้อมออกเลย
อ้าวรีบาผ่านครับ
เดี๋ยวก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
อ้าวกลับก่อนครับ
กลับก่อนกลับก่อน เพราะเมื่อกี้ยังอยู่ใน12 วินาที
แป้นยังไม่พร้อมครับ
เอา
เอาพวงมาลัยขึ้นด้วยครับพวงมาลัยครับ
ท่านด้วยครับ ผมอะไรครับ เป็นฝั่งแดงครับ ไปครับ
Go.
ทันไหมทันต่อเลยครับ
มุมเดิมครับฝัง3แต้มเพิ่มอีก ลูกพระมอดลใจ ทันหรือเปล่า10 วิอ้าวลูกนี้ไม่ถึงครับ ห่างไป
ครับ
กลับมาที่หลานย่าโมอีกครั้งหนึ่ง
อีก7 วินาที
Go. Time's up.
หมด